อ้าว ว่ายังไงล่ะเปาเปามาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ คือว่าเปาจะมาขอร้องให้พี่อูฉางไปลงแมตช์กับเปาหน่อยนะคะ พอดีว่าเปาเล่นตัวอื่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ รู้สึกว่าเล่นถนัดแต่พี่เนี่ยแหละ ก็เลยอยากจะมาชวนพี่ไปนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เองสินะ แล้วทำไมถึงเล่นตัวอื่นไม่ถนัดล่ะ นี่นี่นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอฮะ ก็ไม่รู้นะสิอ่าเพราะว่าเล่นเออเออไปหน่อยก็เลยทำให้ตัวอื่นๆไม่กล้าไปเลยเพราะโดนไม้ฟาดหน้าเกือบตลอดเลยนะครับ เฮ้อ๋อ อย่างนี้นี่เองสินะ ถ้างั้นในฐานะที่เป็นสามีแห่งชาติแล้ว จะไปให้ก็ได้นะ จริงเหรอครับ พูดจริงๆหรือเปล่าเนี่ย พูดจริงสิ เอาละอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า ถ้าไม่รีบไปแล้วก็ระวังจะพลาดห้องนะ เข้าใจแล้วครับ และเราก็มาอยู่กันในแมปโรงงานผลิตอาวุธ ไปกันเลย เอาล่ะอย่างแรกก็ควรจะปาร่มเช็คกันก่อนนะคะทุกคนว่ามีใครอยู่แถวไหนหรือเปล่า บางทีเราก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่านั่นยังไงเจอแล้ว นี่โอ้ยเจ็บ เจ็บนะแพท แล้วทำอย่างนี้กับเราได้ยังไงเนี่ย แย่ที่สุดเลย มานี่ มาให้จับซะดีๆ โอ้ยเซอร์สมัยนี้วิ่งไวจังเลย โอ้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 ยโอ้โห นี่เมื่อกี้ควรจะล้วงถึงนะ คิดบล็อกมหัศจรรย์อีกแล้ว เอาล่ะไหนไปทางไหนแล้วเนี่ย กลับมานี่นะแพท กลับมา เรายังคุยเรื่องค่าแชร์กันไม่เสร็จเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ พูดพูดผิดครับ พูดผิด พูดผิดทุกคน พูดผิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น เอาล่ะแพท ต้องเปลี่ยนเป็นพี่ขาว เอาล่ะ มาเร็ว แพทกลับมา แพท อย่าให้เราต้องเสียเวลาไปมากกว่านี้อีกเลย แพทกลับมา อืมตีว่าวไปหนึ่งที เยี่ยมยอด แพทกลับมา แพทมานี่ แล้วจะหนีเราไปไหนเธอหนีเราไม่รอดหรอก ชาติก็ไม่โดน ชาติอีกรอบนึงก็ ก็ไม่โดน อะไรเนี่ย ชาร์จ โอ้โหเขาวิ่งไปนู่นแล้ว เราจะชาร์จทำไมเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเป้าหมายแล้วกัน ไม่ไหว ไล่ต่อไปมีหวังได้ทั้งเกมแน่ๆ เอาล่ะไปตรง ตรงนั้นแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่ปาที่เครื่องอ่ะ เดี๋ยว เราปามาตรงนี้ทำไมอ่ะ ฮัลโหล อ่ะ แต่ก็มีคนอยู่ ไม่เป็นไร เสียเวลาเดินสักประมาณ สี่ห้าวิ ไม่เป็นไรหรอก อ่า เจอรอยเท้า อ่ะเดี๋ยวนะ เห็นใครไปปะ โอ๊ย เฮ้ย เห็นนะ แต่ก็ตีกำแพง ไม่เข้าใจทำไมวะ โอ้ ตีหน้าต่างก็ไม่โดน ฮิปเบิลมหัศจรรย์จากเกมหมาของเรานะครับทุกคน กลับมานี่นะคุณคอมโพเซอร์ อย่าบอกว่าคนนี้ก็จุกเป็นอีกคนน่ะ ไม่ไหวนะ เอ้ยฉันจุกอีกฉันไม่ไหวนะ มานี่นะยึกยักยึกยักกัน อ่ะอ่ะว่าไงว่าไง อ่า จังหวะนี้ โดนไปแล้วหนึ่งที โอ้โห เหลือสองเครื่องมันได้ตี ได้ตีทีหนึ่งเหรอ ถามจริง ฮัลโหล อ่ะ ข้ามไป นายจะไม่มีวันหนีเรารอดหรอกนะ คอมโพเซอร์คุง กลับมานี่เดี๋ยวนี้ โอ้ยตีก็ไม่โดน ลวงไม่ได้ อือหือ มาชุมนุมอะไรกันตรงนี้ ต้องมาซับเพื่อนแน่ๆเลย อ้าว ไม่ซับแฮะ น่าจะมาปั่นละ ปาร่มไปดักก่อนแล้วกัน แต่มองไม่เห็นไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย มันควรจะโดนสิ ไปตีป๊อกแป๊กก่อนแล้วเนี่ย อืม อืม กระดิ่งว่าว ว่าวทุกอย่างเลย สักกระเบือยันเรือรบว่าวทุกอย่าง อ่ะ มา เรา เรา เราอยู่ไหน อ่ะ อยู่นี่ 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 ไม่โดน เดี๋ยวค้าง ฮัลโหล เดี๋ยว กลับมาแล้ว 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 อ่ะ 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 ไป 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 ไล่ไปเรื่อยๆ คุณป๊อกแป๊กกลับมาเดี๋ยวนี้ แล้วจะตวัดมาตรงนี้ทำไม เมื่อกี้มันเห็นรอยเท้าใคร คอมโพเซอร์หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ เอ้ย ไล่คนผิด เอ้า ทำคอมโพเซอร์หาย ไอ้บ้า ทำคอมโพเซอร์หาย ตายแน่ๆ อ้าวโห เจอทุกคนยกเว้นคอมโพเซอร์ กลับมานี่ อ่ะ ใครก็ได้ละ จังหวะนี้ ชาร์จติดไม่ได้อีก โอ้ย ตรงนี้ต้องล้วง โอ้ย เจ็บ จังหวะนี้ ทำไงดีเนี่ย ทุบไม้ไปก่อนแล้วกันอะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องตามไปนะฮะ มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่แล้วนะ แมปมันก็มีอยู่แค่นี้ เอาวิ่งกันเข้าไป วิ่งกันเข้าไป แพทโจทย์เก่าของเรา เอาไฟวิวทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย แพทโลก กลับมานี่เดี๋ยวนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อาตีไปละ ไม่โดน โดนไม้ เอาพับไม้ แล้วก็ไปไล่ต่อ เอ้ย พ่อหนุ่มคนนั้น คุณหน้าคุณตาเนาะ ทำไมมันต้องติดขื่ออะไรสักอย่างตลอดเลยเนี่ย เอามา นี่ เดี๋ยวแพท อย่า แพท อย่า อย่าแพท เรียบร้อย ไล่ไหม แต่ฉันไม่ยอมหรอกนะชาร์จตีแล้วก็ป้าเข้าไป ล้มสักทีนะเรา แล้วพี่หนุ่มคนนั้นน่ะมายืนซะอะไรตรงนี้ มานี่เลยคาวบอยคุง จะได้หนีไปไหน จะได้หนีไปไหน นายเองก็อยากได้สินะ ร่มหน้า เอาล่ะคาวบอยนอนดมหญ้าตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับมา ขอไปเฝ้าแป๊บ แล้วก็ตรงนั้น ตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องเล่น เห็นนะว่าทำอะไรอยู่นะ จะพับไม้ตันหน้าละสิ ไม่ได้กินหรอกนะ เอาล่ะ คอมโพเซอร์นั่งตรงนี้ไปก่อนนะตาเอง เดี๋ยวเขากลับมา เอาล่ะ คุณคาวบอย ตาคุณแล้วนะ จริงๆก็ไม่อยากจะเอาคาวบอยไปนั่งสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าอาจจะมีคนมาแอบแซบ แต่ว่าก็เอาไปเอานักเฟกก่อนแล้วกันเนาะ เอาล่ะ นั่งตรงนี้ไปนะคุณคาวบอย แล้วเราก็จะเทล่มไป เพื่อที่จะไปดูว่ามีใครคบกันหรือเปล่า อ่ะแน่มีจริงๆด้วย เอาล่ะ เอาคนนี้ก่อนแล้วกัน แพทนอนดมหญ้าไปก่อนนะ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ย เราจะไม่รีบไล่ เพราะถ้าเรายิ่งรีบเราจะยิ่งโลภเหมือนเมื่อกี้ <laughs> ปากระดิ่งทำไม เอาล่ะ มานี่ซะดีๆ เอาล้มไม้ ล้มไปเลยฮะ ล้มเลย มีเท่าไหร่ใช้ให้หมด แต่เราจะไม่พังไม้ อะ อยากได้ก็มาสิ ถ้าอยากได้เธอก็มาสิ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
แล้วก็สวดไปหนึ่งทีเรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาอีกแล้ว เอาล่ะ เอาแพทแล้วฮอวีดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะนานเกินไป ตาบอดอาจจะลุกได้ ดังนั้นแพทเธอนั่งตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เตรียมตัวกับคฤหาสน์ได้เลย เพราะไม่มีใครที่จะมาช่วยพวกเธออีกแล้วยังไงล่ะ เอาล่ะ ปาร่มกลับไปหาน้องตาบอดดีกว่า เอาล่ะป๊อกแป๊กตาของเธอแล้วนะ รอบนี้ของป๊อกแป๊กเนี่ยต้องจัดพิเศษใส่ไข่หน่อย ห้องวียังไงล่ะ เอาล่ะ เราไปในห้องวีกันเถอะนะป๊อกแป๊ก โอ้โอ้โอ้ยดิ้นแดงจริงๆสื่อสมัยนี้ เอาล่ะนั่งลงไป เอาล่ะไหนๆก็พาเทมาแล้วขอใช้หน่อยละกัน ชิปโซเออเดี๋ยว ประตูก็เปิดนี่หว่าทำไมว่าแกไม่ออกกันนะ เอ้า